สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนการ ชุนลือชานนท์ชื่อเล่นชื่อเจครับ วันนี้ก็เป็นวันปกติวันหนึ่งของผมที่ต้องตื่นไปโรงเรียน
แม่ไปโรงเรียนนะครับ
บ่เอาห่อข้าวบ่ลูก
เอาห่อข้าวแล้วบ่ลูกไปโรงเรียนน่ะ
บอกครับอยู่โรงเรียนมีข้าวเที่ยงกินฟรีอยู่ครับ
สมัยพ่อคือบ่มีข้าวเที่ยงกินฟรีมีแต่กลับมากินบ้าน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
วันนี้เรามาเรียนในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงจะมีอยู่สามห่วงสองเงื่อนไข ห่วงที่หนึ่งคือ ห่วงที่สองคือ ห่วงที่สามคือ เงื่อนไขที่หนึ่งประกอบไปด้วยอะไร เงื่อนไขอะไร เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขที่สองคือ เงื่อนไขคุณธรรมค่ะ เสร็จแล้วคุณครูให้เราเขียนลงในสมุดแล้วคุณครูจะถามทีละคน อ่าทำลงไปในสมุดค่ะ อ่านักเรียนสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
ไป เดินดีๆวิ่ง วันนี้ทานข้าวกับอะไรเอ่ย หอมจังเลย อ้าว พี่บอสเขี่ยผักทำไม กินผักนะลูก จะได้มีประโยชน์ต่อร่างกายตรงนี้ ไหนคุณโชกุนด้วย กินผักด้วยนะลูก จะได้โตเร็วๆเนี่ยเห็นไหมตัวยังเล็กอยู่นะคะ อ้าวกินผักกินผักด้วยลูกอย่าเขี่ยผักทิ้ง ผักมีประโยชน์นะคะ
สมัยพ่อคือบ่มีข้าวเที่ยงกินฟรีมีแต่กลับมากินบ้าน
ขออนุญาตครับ
ครับผม
ผมมีเรื่องสงสัยอยากสอบถามครับ
อ่ะมาเชิญมาลูก
ครับ ทำไมโรงเรียนเราได้ทานอาหารกลางวันฟรีหรอครับ
อ๋อ โครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนเนี่ยนะ เป็นโครงการที่เขาจัดให้กับนักเรียนในระดับชั้นก่อนประถมศึกษา และก็ระดับชั้นประถมศึกษา การจัดการอาหารกลางวันในโรงเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเด็กในวัยนี้นี่ เป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตทุกๆด้าน โครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน มีเป้าหมายและวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะลดภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนในวัยดังกล่าว โรงเรียนบ้านตลาดหนองเรือเราเนี่ยได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มาใช้ในการบริหารจัดการการเรียนการสอน และได้นำโครงการในพระราชดำริ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำพาครูมาทำเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เช่น ปลูกผักสวนครัว เพาะเห็ดนางฟ้า เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงไก่พันไข่ เลี้ยงหมูหลุม เพื่อที่จะกินเศษผักเศษอาหารที่อยู่ในโรงเรียนเรา ปลูกข้าวและเบอรี่ปลอดสารเคมี และโรงเรียนเรายังได้ปลูกแปลงมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นแปลงสาธิตพืชเศรษฐกิจในชุมชนของเรา ผลผลิตดังกล่าวเนี่ยเราเอามาทำเป็นวัตถุในการประกอบอาหารกลางวัน นอกจากนั้นแล้วก็ยังเอาไปจำหน่ายหรือว่าแลกเปลี่ยนวัตถุในชุมชนของเราได้ เราเนี่ยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่สิบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทำให้ลูกๆนักเรียนได้กินอิ่มสุขภาพดีทั่วหน้าจนถึงทุกวันนี้
อ๋อครับ ผมหายสงสัยแล้วครับ ผมครับ วันนี้ผมได้คำตอบจากคำถามที่ได้ถามครูพร้อมทั้งได้คำสอนและหลักปรัชญามาใช้ในการดำรงชีวิตอีกด้วย